สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเสี่ยงเหล่าสือนะครับหรือว่าอาจารย์ช้างนะครับ วันนี้ขอคุยถึงเรื่องศรีลังกานะครับ ตอนที่ผมยังอยู่ที่จีนนะได้เรียนรู้คำว่า破产ก็คือล้มละลาย ซึ่งตอนที่อยู่ประเทศจีนเน้ได้รู้จักคำว่าบุคคลล้มละลาย หรือภาษาจีนเรียกว่า个人破产ด้วยคนใกล้ชิดเป็นครั้งแรกตอนที่มาอยู่เมืองไทยนะครับในเมื่อวันที่3 ธันวาคม 2556 เมืองดีทรอยต์ศูนย์รวมอุตสาหกรรม รถยนต์ของอเมริกานะครับได้ประกาศล้มละลาย และผมก็ได้เรียนรู้ในใจว่าโอ้โหอันนี้ลอยงานและประเทศก็ล้มละลายได้ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 นะครับ นายกรัฐมนตรีของศรีลังกาได้กล่าวว่าศรีลังกานะครับล้มละลายแล้ว ครั้งนี้ ผมเองครับไม่แปลกใจนะครับแต่ เป็นการกังวลมากกว่าครับ กังวลว่าชาวศรีลังกาครับจะกินยังไงอยู่ยังไง กังวลครั้งนี้ประเทศจีน จะถูกใส่ร้ายป้ายสีอีกตามที่คาดนะครับ เมื่อศรีลังกาประกาศว่าตัวเองล้มละลายแล้วอยู่ในเว็บก็จะเจอคำพูดคำนี้ว่า ศรีลังกา ตกกับดักหนี้ของประเทศจีนอันนี้คำนี้สามารถหาเจอได้ทุกที่บนอินเทอร์เน็ต เนื่องจากเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับคนจีนไม่หากินครับไม่หาเงินแล้วครับ กลับมาทำกับดักให้ชาวศรีลังกา หรือนะครับผมก็งงว่ะครับคนจีนไปไหนก็หาเงินครับแต่อยู่เมืองศรีลังกาเนี่ยครับจีนไม่หาเงินนะครับ ทำแต่กับดักนะครับณปัจจุบันนะครับ ชาวจีนครับอยู่ที่เมืองศรีลังกานะครับยังมีบริษัทเล็กบริษัทใหญ่บริษัทเล็ก มีตั้ง100 กว่าบริษัทนะครับพวก100 กว่าบริษัทนี้ก็ตกอยู่ในอันตรายนะครับบางบริษัทอาจจะไม่มีเงินทุนที่จะกลับคืนมาได้ เขาก็กังวลเหมือนกันถ้าเอาคนจีนไปทำกับดักนั้นแสดงว่าคนจีนนะครับ ทำกับดักให้ตัวเอง และให้ตัวเองไปเข้าในกับดักนั้นใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับครับตามข้อมูลของกระทรวง ทรัพยากรของศรีลังกานะครับ องค์ประกอบของหนี้ต่างประเทศของศรีลังกานั้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับพ.ศ. 2564 ได้แก่นะครับเงินกู้ตลาดทุน ระหว่างประเทศคิดเป็น47%นะครับ ก้อนนี้นะครับเป็นเงินของชาวตะวันตกนะครับ และธนาคารเพื่อการพัฒนา แห่งเอเชีย ร้อยละ 13% จีนร้อยละ 10% และญี่ปุ่นร้อยละ 10% และธนาคารโลก 9% ยังมี 2% ก็คือของอินเดีย และอีก 9% ก็อื่นๆ ข้อมูลแท้จริงเนี่ยครับ สามารถจะถูกปกปิดและเขาจะมองไม่เห็นนะครับ คนที่ว่าศรีลังกานี่ครับถูกกับดักหนี้ของจีนนะเขาจะไม่มองเห็นเลย มองไม่เห็นเลยว่าร้อยละ 47 นั้นมันคืออะไร เห็นแค่ว่าร้อยละ 10 นั่นแหละครับทำให้ศรีลังกาล้มละลายครับ ไม่รู้ว่าเจตนาคนพวกนี้ครับคืออะไรนะครับ ก็เขาก็พูดของเขาไปนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างมีสิทธิ์พูดนะครับ และผมก็ว่าของผมไปนะครับเรามาดูเลยครับว่าศรีลังกานะครับทำเอาตัวเองให้ไปตกอยู่ที่ในสภาพลำบากได้ยังไง เอาแค่ข้อแรกนะครับ การค้าต่างประเทศของศรีลังกาศรีลังกาเนี่ยครับอาศัยนำเข้าแก๊สและน้ำมันและก็ของกลั่นจากภายนอกเป็นอย่างมหาศาลเพื่อที่จะมาทำเป็นขนและก็ผลิตไฟฟ้านะครับ ในปี 2020 นะครับ การส่งออกศรีลังกานะครับ ตีเป็นมูลค่าเราก็คือ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ และการนำเข้าของมูลค่านั้นกลับเป็น 16,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ส่งผลให้ขาดดุลถึง 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในปี 2564 การขาดดุลเพิ่มขึ้นเป็น 8,000 ล้านเหรียญของสหรัฐนะครับ เนื่องจากการส่งออกมีมูลค่านะครับ 12,000 ล้านเหรียญต่อสหรัฐ ในขณะที่นำเข้ามากถึง 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ส่งผลให้นะครับการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของศรีลังกานั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นร้อยละ 4 ของ GDP ในปี 2564 นะครับ เทียบกับ 1.5 ในปี 2563 นะครับ ต่อไปก็คือการผิดพลาดนะครับของนโยบายในการเศรษฐกิจศรีลังกานะครับ ได้ลดภาษีครั้งใหญ่นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 นะครับ โดยลดภาษีมูลค่าเพิ่มเติมจากร้อยละ 15 มาเป็นร้อยละ 8 นะครับ และยังยกเลิกภาษีอีกอื่นๆอีก 7 รายการนะครับ รวมถึงภาษีก่อสร้างร้อยละ 2 เพราะว่าการระบาดโรคของโควิด-19 นะครับ ในต่อมานั้นทำให้ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่คาดหวังให้ได้แต่ที่ตามที่คาดหวังไว้ได้ ต่อมารัฐบาลศรีลังกานะครับ ได้ตัดสินใจนะครับ ในเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2564 ที่จะห้ามนำเข้า ปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตรอื่นๆ เพื่อทำการเกษตรอินทรีย์ 100% นะครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้ จุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือเพื่อจะลดแรงกดดันจากทุนสำรองเงินตราต่างประเทศนะครับ การผลิตทางการเกษตรของศรีลังกาจากการบังคับใช้นโยบาย ซึ่งส่งผลให้การผลิตลดลงถึงร้อยละ 25 นะครับ และการผลิตพริกไทย อบเชย และผักลดลงร้อยละ 30 ซึ่งกระทบต่อเศรษฐกิจภายในของศรีลังกาเป็นอย่างหนัก การผลิตที่ลดลงทำรัฐบาลต้องพึ่งพาข้าวและวัตถุดิบหลักจากต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ทำให้การใช้จ่ายนำเข้าเพิ่มขึ้นครับ อันนี้ก็คือสองข้อนะครับ ที่ทำให้ศรีลังกาครับ ครับ ประการที่ 3 ครับ ก็คือการล้มละลายของภาคการท่องเที่ยว รายได้จากการท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่มาหลักของการเกินดุลในบัญชีบริการของประเทศมาหลายปีแล้ว อ้างจากคณะกรรมการการท่องเที่ยวศรีลังกาในปี 2561 นะครับ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามานะครับ อยู่ที่ 2,333,796 คน สร้างรายได้ประมาณนะครับ 44,000 ล้านดอลลาร์นะครับ สร้างงานโดยตรง 169,000 กว่าคน และงานโดยทางอ้อมประมาณ 220,000 คนนะครับ ในปี 2019 นะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศศรีลังกาก็คือ 1,913,702 คนนะครับ สร้างรายได้ประมาณ 36,000 ล้านดอลสหรัฐนะครับ ในปี 2020 นะครับ เลขทั้งสองเนี่ยจะลดลงเหลือ 507,704 คน และ 6,082 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะลดลงอย่างต่อเนื่องเป็น 1,940,495 และ 5,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2564 ประการที่ 4 การโอนเงินเข้าจากต่างประเทศลดลงในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับ การโอนเงินเข้าจากต่างประเทศของศรีลังกานะครับ คิดเป็นเกือบ 1 ใน 4 ของเครดิตในบัญชีกระแสรายวันภายนอกทั้งหมด ในปี 2020 สัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ 30 วันนี้การโอนเงินเข้าจากต่างประเทศลดลงจาก 7,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ในปี 2563 เป็น 5,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2564 ครับ เป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ รัฐบาลศรีลังกานะครับ ประสบปัญหาการขาดดุลทางการ คลังอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งทำให้รัฐบาลต้องกู้ยืมเงินจากตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับต่อเนื่อง และสะสมหนี้สาธารณะด้วยเหตุนี้รายได้ของรัฐบาล และกระแสเงินที่ไหลเข้าประเทศนั้นส่วนใหญ่นะครับ จึงต้องเป็นต่อการชำระหนี้ ทำให้เกือบจะไม่มีการลงทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับ ภายใต้การแพร่ระบาด โรคโควิด-19 และสงครามยูเครนนะครับ และสภาพแวดล้อมโลก ทั่วโลกนะครับ ศรีลังกาจึงโชคร้ายนะครับ กลายเป็นประเทศที่ ล้มละลายนะครับ